เพิ่งเรียนจบปีนี้ ก็เลยยังหางานดีๆทำไม่ได้
มันไม่เกี่ยวกันหรอกยาย คนที่เขาเรียนจบป.โทป.เอกแล้วมาเป็นไรเดอร์ก็มีตั้งเยอะแยะ แล้วมันก็อิสระ แล้วไอจะได้ช่วยงานยายได้ไง
คิดอะไรโง่ๆฮะ คนอื่นนะเขาอาจจะมีทางเลือกหลายทางแต่เขาเลือกที่จะมาขับรถ แต่แกเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ เพราะแกมันไม่มีทางเลือก
ไอเลือกแล้วยาย ไอเลือกแล้วเว้ย แต่ไอมันโง่ไง ไอเลยเลือกได้แค่นี้ แค่ส่งไออุ้มเรียนแค่คนเดียว ช็อตไปเท่าไหร่ยายจำไม่ได้เหรอ แล้วถ้าไอไม่โกหกว่าไอได้ทุน ป่านนี้นะ ยายจำนองบ้านไปแล้วมั้ง แล้วไอจะได้ทุนได้ไงอะ ในเมื่อไอมันโง่ ไอทำงาน เก็บตังค์ซื้อรถ เอาตัวรอดไปวันๆ
แกก็เลยมีเวลา มาพาฉันไปหาหมอ มาช่วยฉันจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แกทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ย มันเป็นยายที่ไม่ได้เรื่อง
แล้วไออะ ไอจะเป็นหลานที่ดีได้ไง ที่ต้องทนเห็นยายตัวเองทำงานน่ะ บ่นปวดตัวปวดหลังแล้วก็มาซื้อยาชุดละ15 บาทกินน่ะ เขาก็ออกข่าวอยู่อะยายว่าไตมันจะวายอะ ตายายก็ไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอ ยายโดนลูกค้าโกงไปกี่ทีแล้วอะ เวลานอนดึกยายก็ไอ บางทีก็ ลืมปิดหน้าต่างบ้างอะ ลืมห่มผ้าห่ม เวลาไอ้อุ้มป่วยยายก็กระเตงกระเตงกระเตงไปดูแลมันที่โรงพยาบาลอะ กลับมานะ ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยยายจำไม่ได้เหรอ ตั้งแต่พ่อกับแม่ตาย ยายคิดว่าไอเสียยายไปได้อีกคนนึงเหรอ แล้วไอ้อุ้มอ่ะ มันไม่ใช่หลานยายแค่คนเดียว มันเป็นน้องไอเหมือนกัน แล้วยายจำไว้เลยนะ ยายไม่ใช่ยายอุ้มแค่คนเดียวอะ เพราะว่าไอก็เป็นหลานยายเหมือนกันนะ
บทลงโทษที่เจ็บที่สุดของฉันคืออะไรรู้ไหม คือสิ่งที่ฉันทุ่มเทให้ทั้งชีวิต คนหนึ่ง นอนเป็นผัก อีกคนหนึ่งจมปลักในสิ่งที่ฉันสร้างมันขึ้นมาเอง
ว่าฉันจะเขียนเรียงร้อยเรื่อง